สวัสดีครับ ชาว FC ดงลำดวนฟาร์มทุกๆ ท่านครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงบ่ออึ่งของผมเนาะ พิกัดบ้านพานบุญ ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ พาเบิ่งตั้งแต่บ่อครับ วิธีทำบ่อ เป็นบ่อพลาสติกทั้งหมดนะครับของผม ถมขอบ ถ้าบ่ถมขอบมันจะ อายุการใช้งานจะน้อยลงครับ ถ้าถมขอบแบบนี้ มันจะใช้ได้ 2 ปี 3 ปี นี่ครับ ลูกอึ่งเผา อายุ คือเขาเกิดรุ่นนี้เกิดวันที่ 16 พฤษภานะครับเนาะ อันนี้ก็ประมาณหลายล้านตัวครับ ต้องแบ่งนะครับเด้อ ถ้าหลายแบบนี้ มันจะนานออกขา ต้องเฮ็ดบ่อแบ่ง แบ่งออกบ่อใหม่อีก บ่อผมตัวนี้กว้าง 4 เมตร ยาว 8 เมตรครับ นี่ครับ หลายแฮง แล้วก็นี่อีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้เกิด 20 เมษายนนะครับนะ บ่อนี้ก็เริ่มมีขาแล้ว มีขาได้ 4-5 มื้อแล้วครับ นี่เป็นบ่อพลาสติกนะครับนะ บางคนอาจจะว่าบ่อธรรมชาติ บ่แม่นครับ คือฟาร์มผมอยู่กลางป่า ต้องใส่ผ้ายางทั้งหมด บ่อนี้กว้าง 3 เมตร ยาว 9 เมตรนะครับเด้อ บ่ต้องย้านน้ำเสียนะครับ น้ำมัน อึ่งจะบำบัดน้ำของมันเอง อันนี้จะเป็นบ่อ ผมเฮ็ดไว้ใส่แหนแดง แต่ว่าอึ่งมาไข่ใส่ครับ จำเป็นต้องได้ตักออก หลายเลยครับบ่อนี้ ว่าจะมีน้ำมันก็ไข่ใส่เบิดทุกหม่องครับ เพราะแม่พันธุ์มันหลาย นี่ครับ ลูกอึ่งเผาทั้งหมด นี่เป็นอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้จะเยอะมาก หลายแฮงครับ บ่อนี้ผมตั้งใจเพาะ คือจับเข้าเขา เพราะมันเข้าบ่ได้ครับ คาผ้าเขียว บ่อนี้ 9 เมตร คูณ 3 เมตร 50 ต้นทุนอยู่ 250 บาทนะครับ การทำบ่อ เดี๋ยวพาเบิ่งทุกบ่อเลยครับ แนะนำให้เลี้ยงแต่ที่ป่าเด้อครับเด้อ เพราะว่าอึ่งเขาบ่ชอบที่นา ผมอาจจะได้เปรียบ เพราะผมอยู่ป่า นี่ครับ เบิ่งเขากำลังกินอาหาร บ่อนี้หลายล้านตัวครับ บ่อนี้ต้องทำการแยกนะครับนะ ผมกำลังจะเตรียมบ่อแยก เพราะถ้าบ่แยกนี่อึ่งจะบ่มีการกัดหางนะครับ อึ่งก็จะตัวน้อยโตช้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ นี่ครับบ่อนี้ เดี๋ยวนะครับ มันย้อนแสง บ่อนี้ยาว 18 เมตร คูณ 3 เมตรนะครับ ครับ บ่อนี้จะหนาเป็นพิเศษ นี่ครับ ความยาวคม เริ่มออกขาแล้วครับบ่อนี้ นี่ทั่วบ่อนะครับ เต็มบ่อนะครับ ตอนนี้หลายแฮง บ่อสุดท้ายครับ 10 เมตร คูณ 3 เมตร นี่ครับ กำลังเริ่มมีขาแล้ว บ่อทั้งหมดนี่ผมขุดเองเท่านั้นนะครับนะ นี่ครับ กินอาหาร บ่อนี้เกือบล้านมั้งครับ น่าจะต่ำกว่าล้าน ผักตบก่อนไข่บ่จำเป็นบ่ต้องใส่เลยครับนะ เพราะว่าไข่มันจะติด รากผักตบ เฮ็ดให้ไข่บ่ฟัก มันเป็นตัวแล้วค่อยเอามาใส่บังแดดให้มัน ใส่ผักตบแม่นบ่เลยครับ นี่บ่อนี่สำคัญครับ อึ่งเป็นล้านกันหมดครับ ศัตรูตัวสกัด นี่เลยครับ ฮวกกบ ผมเฮ็ดสูบน้ำออกมาเช้านี่ครับ ฮวกกบตัวหนึ่งก็บ่ยัง ฮวกอึ่งตัวหนึ่งก็บ่ยังเลย เรียบร้อยหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะแยกบ่อนั้นมาใส่บ่อ เอากบออกแล้วจะแยก ห้ามให้มีกบนะครับเด้อ ถ้ามีลูกกบอยู่ในบ่อนี่ มีเป็นล้านก็เบิดเป็นล้านนะครับ นี่ครับ อึ่งเป็นล้านก็บ่ยัง เกิดพร้อมกัน กินลูกอึ่งจนเกลี้ยง นี่ครับศัตรูมัน ห้ามให้มีลูกกบแม้แต่ตัวเดียวครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเฮ็ดให้เบิ่งลูกอึ่ง ว่าลูกอึ่งเฒ่าลูกอึ่งยางมันต่างกันหม่องใด สำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับ